สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดกาชาตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า สำหรับตัวละครใหม่นะครับ เป็นตัวละครธาตุไฟชื่อว่าจีน่าฉายาพันธนาการล่องหน เพจเราตั้งใจก็คือเปิดถึงการันตีเหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่าจะได้จีน่ามา เดี๋ยวเราไปลองเปิดกันเลยดีกว่า สำหรับคัดเลือกต่อเนื่องครั้งที่1นะครับ ไปครับ น้องไม่มุดโต๊ะเลยนะ อยากให้มุดโต๊ะตั้งแต่ตอนแรก มาเลยไหม เปลี่ยนจากแดงเป็นม่วงนะครับ จะ เปลี่ยนจากม่วงเป็นแดงขออภัย
人間も魔獣も何も
โอ้โห สเต็ปแรกก็คือเกลือไปนะครับ สเต็ป2คัดเลือกต่อเนื่องไปครับ อุ้ย error มาทุกคน หรือจะมาสเต็ป2จีน่า จีน่า
人間も魔獣も何。
โอ้โห เมอร์ลินฟิชเชอร์นะครับ อันนี้หลุด rate ไม่เป็นไร ยังไม่ถึงการันตีที่เราตั้งไว้ ไปต่อนะครับ ตอนแรกนึกว่าคลิปจะสั้นทุกคนแบบเมื่อกี้ครั้งที่2จบเลย สรุปก็คือเมอร์ลินออกมา ครั้งที่3ก็เกลือนะครับ ครั้งที่4ต่อ มาไหม อยากให้มาทุกคน เกลือนะครับ ครั้งที่5ต่อ ปึ๊บ น้องมุโตะ ยังไม่มุดนะครับ แต่จริงๆก็คือเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีแดงยากนะครับข้างใน แต่ก็มีโอกาส อันนี้ก็เกลือนะ ครั้งที่6ต่อนะครับ เปลี่ยนที่ เปลี่ยนสีที่ โอ้โห ไปต่อ ยังได้ทุกคน นิ่งมาก error ซ้ายล่างก็คือปลอมนะครับ ต้องให้มันขึ้นทางหน้าจอจะชัวร์กว่า มาถึงจุดที่ต้องเสียเพชรแล้วทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ เราอยากได้จีน่าไปต่อ มาไหม สีแดง โอ้โห นิ่งสนิท ถึงกำลังเพิ่มอัตรานะครับ ไปต่อ อันนี้ก็คือลุ้นแล้วว่าจีน่าจะออกไหม น้องมุโตะ โอเค จีน่า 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 มาที ไม่อยากหมดเยอะ มาที หุ้ย 2 อัน ถ้าจีน่ามา2นะแจ่มมาก โอ้ เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่เพจเราแบบ สีแดงมา2อันนะครับ อาจจะเป็นครั้งแรกนะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด หรืออาจจะเคยมีมาก่อนแต่จำไม่ได้นะครับ แต่ว่าสุดยอด จีน่า
あなた、本当に運がいいわね。
โอ้โห ได้เรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ถ้าจีน่ามา2ตัวแจ่มมาก
この心臓が動く限り、私は前進します。
อ๋อ กลายเป็นท่านประธานนะครับ โอเค ก็ยังดี สรุปเราจบไปที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะทุกคน ไม่8ก็9ครั้งที่เราสุ่มไป ก็ยังโอเคนะ เพราะว่าหมดเพชรไม่เยอะ ตอนนี้เพชรเราก็คือ 150,000นะครับ เก็บไว้รอแบบพวกตัวเก่งๆที่อวยอนาคตนะ เช่นโทมัสอังเดย์อะไรเงี้ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชาตัวละครใหม่ของเกม Solo Leveling นะครับ ก็คือเปิดกาชาหาจีน่านะครับ ซึ่งเราก็ทำสำเร็จนะครับ รอบนี้ได้จีน่ามา ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะสนุกกับการเปิดกาชาของเพจเรานะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดติดตามเพจทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถดูในทางทิปมีหรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ก็ได้ จะรับสติ๊กเกอร์พูดคุยกันแล้วก็ได้ป้ายสนับสนุนข้างชื่อนะครับ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า